ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ได้พระอุปคุตนะครับ แห่งเมืองสุพรรณบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็น พระอุปคุตเนื้อทองผสมนะครับของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา สุพรรณบุรีนะครับ ก็เป็น พระเกจิยุคเก่านะครับ ที่ สร้างพระอุปคุตได้เข้มขลัง อีกท่านหนึ่งนะครับผม พระอุปคุตของหลวงพ่ออิ่ม ก็เป็นลักษณะเป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณ ข้างหลังก็จะเป็นยันตัวนะนะครับผมเนื้อหานี่ก็จะมีวรรณะของโลหะ แทรกนะครับนี่ ก็ยังไม่แรงนะครับ ปัจจุบันก็เล่นหาหลักร้อย กลางๆนะฮะถึงหลักพันต้นนะฮะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ มีที่เดียวนะฮะในประเทศไทย คือหลวงพ่ออิ่มวัด หัวเขานะครับ บางท่านก็บอกว่า สร้างเอาไว้ตั้งแต่นู่นนะครับยุคปี 2470นะฮะเรื่อยมา แต่ท่านก็สร้างหล่อเรื่อยมาตั้งแต่ปี 24 กว่านะ บางทีก็ว่า จนมาถึงปี 2500 นะเรื่อยมานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมแบบนี้ก็ เล่นหากันหลักร้อยกลางๆถึงหลักพันต้นนะครับก็ยังไม่แรงนะครับสำหรับ อุปคุตรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าพระอุปคุตนั้น ปกป้องรักษานะเป็นพระที่ ปราบมารนะครับ หรือถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทย จะเรียกว่าพระไพลีพินาศนะพระสยบมาร พระผู้ปราบมารก็เรียกนะ พระอุปคุตนี่ว่ากันว่าท่านมีฤทธิ์มากนะท่าน สามารถ จำ พรรษา ลงไปจำพรรษาใต้สะดือทะเลได้ แล้วท่านก็ยังไม่ขึ้นมาอีกเลยนะครับ ว่ากันว่าท่านมีฤทธิ์มากถึง ปานนั้นนะครับ สังเกตดูว่าการทำพระอุปคุตนะฮะ จะทำในลักษณะ เป็นผ้าที่อยู่ใต้น้ำบางทีก็เป็น พระ ขดอยู่ในก้นหอยก็มี บางทีก็ อุปคุตขดอยู่ในใบบัวก็มี ขดอยู่ในเปลือกหอยก็มี นะ ขดอยู่ในปูในเต่าก็มีนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะฮะนี่ แล้วก็จะ อุ้มดอกบัว นะ ถือว่าองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับพระอุปคุต นะก็เป็น หล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณลักษณะ ก็จะคล้ายๆ เต่าหลวงพ่อเงิน วัด เต่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม โอ้วัดบางคลานนะฮะขออภัย นะก็จะมีห่วงมีอะไรให้ห้อยนะฮะ ที่แรกนี่ผมก็เช่ามาผมก็นึกว่าเป็นสายอีสาน จะเป็นหลวงพ่อโตบ้านกล้วยหรือจะเป็น พวกหลวงพ่อผมมาสอนรอด แต่เมื่อเปิดหนังสือดูแล้วไม่ใช่นะนี่หลวงพ่อโตบ้านกล้วยจะออกลักษณะนี้ พอผมมาสอนรอดเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีราคาเหมือนกันนะเนี่ยว่า ทางเขตภาคอีสานเราก็เล่นหลายตังค์นะฮะนี่สำหรับ โลหะแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ ถือว่าได้พระอุปคุตหล่อโบราณมาให้ทุกท่านได้รับชมนะ การแต่งตะไบก็จะมี ที่ตั้นได้ ที่ก้นนะฮะที่ฐานนี่ก็จะมีรอยฝนตะไบ สันนิษฐานว่าน่าจะหล่อช่อแล้วฮะแล้วก็มาตัดนะครับนี่ ก็จะมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ว่าความคมชัดนี่ถือว่าองค์นี้นี่ไม่ได้ห้อยไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ ถือว่าได้นำให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะอย่างไรก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไม่ได้นะครับผมถ้าโอกาสหน้ามี พระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ